สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับ เรือดีเรือดังครับ ช่วงเรือดีเรือดัง วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูเรือยาว ในจังหวัดนครพนมครับ เป็นเรือชื่อดังครับผม ที่จริงแล้วเรือวัดนี้เยอะมากเลยครับผม ชื่อวัดว่าสว่างวนารามนะครับผม หลายๆคนก็คงจะรู้จักครับในเรือวัดของ โคตเต้นะครับผมโคตเต้สกุลพรนาวานะครับ แล้วผมจะพาไปดูครับทุกท่านก็มีเรืออยู่หลายลำเลยครับ นี่ครับลำแรกครับฝั่งนู้นครับเป็นเรือ เพชรนครครับทั้งสองลำครับผม นี่ครับ เรือเยอะมากเลยครับ วัดนี้ 1 2แล้วก็ลำนี้55ฝีพายครับ เป็นเพชรนครเหมือนกันครับไม่มีชื่อช่างออสครับ เนี่ยน่าจะประกอบใหม่เมื่อหลายหลายปีก่อนนะครับผม ส่วนลำนี้นะครับผม ช่างตีหรือเปล่าครับลำนี้น่าจะเป็นช่างตีครับสุพรรณครับช่างตีบางปะมาครับผม เรือเยอะมากเลยครับผม ส่วนลำนี้ก็เพชรนคร อีกลำหนึ่งครับ เรือ55ฝีพายเหมือนกันครับลำนี้ ส่วนลำนี้เป็นเรือโบราณนะครับผมน่าจะชื่อเรือเพชรนครเหมือนกันครับ ลำนี้เป็นเรือ10ฝีพายนะครับผม เป็นเพชรนครสกุล พรนาวานะครับ เพชรนครสกุลพรนาวา ส่วนลำนี้ก็เป็นเรือช่างตีเหมือนกันครับ นี่ก็เรือเล็กครับ ฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็นเรือ10ฝีพายครับ แล้วก็จะมีเรือฝั่งนี้ด้วยนะครับผม เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูเรือลำแรกก่อนนะครับผม อธิบายไม่หวาดไม่ไหวครับก็พามาชม ปั๊บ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  ลำแรกครับผม ลำนี้น่าจะเป็น30ฝีพาย ครับ เพชรนาวา เพชรนครนะครับ ที่วัดสว่าง สุวรรณารามนะครับผม ลำนี้ครับท้องสีขาว เพชรนครลำนี้ก็น่าจะเป็น40ฝีพายหรือเปล่าครับ ลำนี้ ช่างออสหรือเปล่าครับหูกระต่ายนี้เหมือนช่างออส ไม่แน่ใจครับ ก็รอให้ คนมีความรู้เรื่องทีมเรือนี้ครับมาตอบนะครับผม แล้วก็ลำนี้ก็ไม่รู้จักช่างครับ ลำที่2ลำที่3เป็นเรือ55ฝีพายครับ ลำนี้ช่างออสแน่นอนครับ ลำนี้ น่าจะประกอบตอนปี62นะครับผมลำนี้ ถ้าผมจำเพราะว่าตอนนั้นคือ ประกอบใหม่ ปี62ไปพายที่สนามพระซองครับ ดังนั้นผมก็ พายอยู่ด้วยครับแต่พายอีกทีมหนึ่ง สวยครับลำนี้ ส่วนลำนี้เป็นน่าจะช่างตีครับ ดูจากหูกระต่ายแล้ว แล้วก็มี หนวด ลำนี้น่าจะ30ฝีพาย เฮ้ย30หรือ40ไม่แน่ใจครับ ส่วนลำนี้เพชรนครเรือยาวใหญ่ครับ55ฝีพายครับ ช่างอะไรเอ่ยไม่รู้ นะครับผม1 2 3 4 5ลำที่5แล้วนะครับผม ลำที่6ลำนี้จะเป็นเรือยาวโบราณครับผม ไม่มีชื่อติดน่าจะเป็นเรือเพชรนครครับ เรือลำแรกน่าจะเป็นเรือลำแรกของวัดนะครับลำนี้ นี่มีหัวมีท้ายหัวแหงมท้ายแหงมนะครับ เรือโซ่โบราณนะครับผม เรือสายน้ำโขงสมัยอดีตครับภาคอีสานสมัยอดีตครับ ลำที่7จะเป็นเรือ10ฝีพาย เพชรนครสกุลพรนาวานะครับผม10ฝีพายลำนี้ ลำที่8น่าจะเป็นเพชรนครเหมือนกันครับช่างตีครับแต่ไม่มีชื่อน่าจะ ครับ ลำที่9ก็จะเป็นเรือ10ฝีพายครับ ส่วนลำที่10อยู่ฝั่งนี้ นะครับ10ฝีพาย ส่วนลำที่11โอฝนตกนะครับผม ลุยฝนไปดูเลย ตากฝนมาครับฝนตกครับอยู่ในตัวเมืองนครพนมไม่ตกนะครับลำนี้ครับน่าจะเป็นไม่สามน่าจะ40ฝีพายครับผมลำนี้ ลำที่11ครับโอ้ วัดนี้เรือเยอะมากเลยครับมี11ลำเลยนะครับ นี่ผมจะพาทุกท่านไปถ่ายเรือครับ ฝนเพิ่งตกครับพายุเข้าครับก็ตามนะครับนู่นครับสลีเรือ2อันนี้ครับ2คันครับ แถวบ้านเรียกหมอกนะครับผมหมอกเรือ โอ้โห น้ำขังเต็มเลยครับ ไม่มีที่ระบายออกครับ ไม่มีที่เก็บเรือครับก็เลยน่าจะมาเก็บไว้ตรงนี้แทน นี่ส่วนท้ายครับ โรงเก็บเรือเต็มนะครับเรือเยอะมากเลย นะครับ นี่จะเป็นเรือสลีเรือยาว คนมองผมเต็มเลย ครับ เดี๋ยวเดินไปโรงเก็บเรืออีกเช่นเคยครับ เขาก็จะมองผม ขอเดินไปดูด้านหลังเรือท้ายเรือกันครับ นี่ครับกำลังจะสร้างบูรณาการครับ เข้ายากมากเลยครับ ฝนตกครับ ตกแรงมากครับเชื่อไหมว่าในตัวเมืองไม่ตกนะครับ ขอเข้าไปหน่อยนะครับ อย่า นี่ครับเรือโบราณแต่ว่ามีกระดูก มีกรงเรียบร้อยแล้ว ยังหนาอยู่เลยครับ เนี่ยครับผม ช่วงท้ายเรือ วัดสว่างสุวรรณาราม เรือเยอะมากเลยครับวัดนี้11ลำอุ้ย มีลำที่12ด้วยครับ เห็นแค่ช่วงท้าย อย่างนี้ครับผม นี่ ฝนตกหนักมากเลย ลุยฝนไปดูเรือของนู้นกัน 1 2 3โอ้โหมาถึงแล้วครับ ช่วงท้ายเรือครับ นี่ครับวัดสว่างวนาราม วัดสว่างสุวรรณารามครับ เรือเยอะมากเลย เนี่ยครับ ท้ายสีฟ้านั้นน่าจะเป็นเรือ สิบฝีพายเหมือนกันนะครับผมอยู่ด้านนอก เป็นเรือเต็มครับ เสียงฝนดังมากเลยครับเดี๋ยว ครับวันนี้ผมก็ลุยน้ำฝนนะครับผมมาอยู่ที่ นี่ครับเรือยาวอีกลำนึงครับ กาบสีฟ้าครับเป็นเรือน่าจะเรือ10ฝีพายครับผม เก็บไว้ ตรงหน้าห้องน้ำนะครับผม ฝนยังตกอยู่เลย นี่นะครับผม วัดนี้มีเรืออยู่12ลำนะครับผม ก็ถ้าใคร อยากจะมาเที่ยวมากราบไหว้พระก็ได้นะครับผมมาชมเรือยาวครับ เรือเป็นเรือชื่อดังของจังหวัดนครพนมครับอีกทีมหนึ่งนะครับผม ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ น้ำขังครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ว่างครับแต่ว่าน่าจะเอาเข้าไม่ได้เพราะว่าติดต้นโพอยู่ครับผม มีเรือลำนี้บังอยู่ครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ครับ เดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นต่อครับว่าผมจะไปถ่ายที่ทีมไหนต่อนะครับผม ก็ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าผมจะไป ที่ไหน ส่วนประวัติเรือทีมเรือทีมนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับผมก็ ถ้าใครรู้ประวัติเรือลำนี้ก็ช่วยมาคอมเมนต์ตอบใต้คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะปิดคลิป สวยๆภาพสวยๆเรือยาวเยอะๆของทีมเรือเพชรนคร วัดสว่าง วนารามครับ วัดสว่างสุวรรณารามนะครับผม ในของจังหวัดนครพนมครับตัวเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ลากันไปด้วยภาพสวยๆครับเรือยาวเยอะๆครับ วัดนี้12ลำนะครับผม ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ อ๋อครับเพิ่มเติมนิดนึงครับก่อนปิดคลิปนะครับผมก็เพิ่งเจอครับเพิ่งสังเกต ก็จะมีป้ายบอกนะครับผม ฮงเฮือสวงวัดสว่าง สุวรรณารามนะครับจังหวัดนครพนม1เฮือเทพปรีชา2เฮือเพชรนคร2เฮือ ญาพ่อคำแดง3เฮือ เพชรนคร4เฮือธิดา ภูสาทอง5เฮือหนุ่มนครพนม6เรือเพชรสุวรรณนะครับผม น่าก็ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะครับผม ที่ผมแนะนำไปผมก็ลืมสังเกตครับ ไม่มีป้ายชื่อบอกครับมีป้ายชื่อบอกแค่ว่าเพชรนครครับ ส่วนลำไหนจะเป็นเรืออะไรผมก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมก็ต้องรอผู้รู้มาตอบด้วยครับผม โอเค จบกันจริงๆแล้วครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ